สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ามา สาวอรัญไปธุระมาเบิดมื้อยังค่ำค่ะ หิวข้าวแฮง เหลือข้าวปุ้นค่ะ เมื่อคืนเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแล้วเหลือข้าวปุ้น บ่ได้หุงข้าวค่ะพี่น้อง หิวข้าวหลายก็เลยตำ มีขนมนำเด้อค่ะ กินอันนี้ละมื้อนี้ บ่อยู่ท้องค่ะ ไปแต่เช้าพุ้นค่ะ มาจ้ามา พี่น้องค่ะ กินข้าวแลงกับสาวอรัญ ตะเว็นเทิงฟ้าพุ้นค่ะ มา มีผักกับมีจั่งซี้ละเด้อค่ะพี่น้อง เอาใส่ละ <laughs> กองข้าวอะพี่น้อง สาวอรัญขอกินข้าวรองท้องจักคำก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าย้านทวายท้องแหมค่ะ ว่าเราไม่ได้ทานข้าวทั้งวันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวกับขนมเส้นจักคำก่อนค่ะ กล้องอาจจะบ่นั่นปานใดเด้อค่ะพี่น้อง แสงแดดจ้ะ สาวอรัญอยากนั่งตากแดดกินข้าวจั่งซี้ค่ะ แดดบ่ฮ้อนเด้อค่ะ อุ่นๆ คำหนึ่งค่ะพี่น้อง คำข้าวหล่น กุ้งสดปลาแซลมอนจ้ะพี่น้อง โทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้พาไปหาหน่อไม้ไปธุระยามเช้านำจ้ะ มาจ้ะมา ทีละตัวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ ตัวใสๆ จ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้องจ้า เส้นขนมเส้นแม่พี่น้อง เพิ่นนั่นนะ ต้มไว้แต่มื้อคืนนี่จ้ะ แล้วมันกินบ่หมด สาวรันก็เลยหิวแฮงเลย ได้โอกาสเลยค่ะ แซลมอนจ้ะ ผักก็มีหลายอยู่เด้อพี่น้อง แล้วนั่นน่ะเอามาส่ำเนี่ย โอ้ยพี่น้อง จะแซ่บ จะแซ่บ มาไหม เน้นๆ ค่ะพี่น้องจ๋า แซลมอน เน้นๆ ค่ะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จะคำก่อน สองตัวพอเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย <laughs> เฮ็ดคือเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น ขอโทษขออภัยพี่น้อง เห็นเพิ่นจับจุ่มสามตัวแม่พี่น้อง สาวรันก็เลยอยากลองเบิ่ง เฮ็ดบ่ได้หรอกค่ะ แซ่บหลาย สิกินกุ้งสามตัวกินบ่เป็นพี่น้องเอ้ย อีกคำหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้ยาวค่ะ เพิ่นหิวข้าว อิ่มแต่หัวแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วยิ้มแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า หมดแล้วค่ะ สาวรันขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์สาวรันให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า